วันนี้เขาให้มา3 ตัวเลยไก่ครับ ไก่ตัวเดิมๆเนี่ยครับก็ให้มา3
อ๋อ
ตัวทีนี้ ไอ้ลูกน้องผมมันจะไปฆ่ามันทีนี้มันเอาไปโยนใส่หลอด
อืม
เหมือนกับหลอดไฟมันเป็นหลอดไฟนะเหมือนช็อตนะ
ครับ ครับ
ตายตกลงมาตายทั้ง3 ตัวเลย
ไก่ตายสามตัว
ผม ตายทั้ง3 ตัวเลย ผมยังนึกไม่ออกผมว่าไก่ก็9ผมจะคิด
ลุงหมายนะครับทราบว่าครับลุงหมายมาที่นี่ ลุงหมายมาขายลอตเตอรี่ที่ลานสังขารหลวงปู่สวง เห็นว่ามาขอพรหลวงปู่สวงอีกแล้วนะครับลุงหมาย
เอาไว้คุณเจ้ามาสมควรเอาเด้อเอาคนเจ้าเกียรอเด้อ ออยมีชุกมีเรียบเมื่อกี้ครับคือโอ้ยกอยบาน คนเจ้าก็ตลอดปลอดภัยทุกเนี่ยได้เพลาก็อ้อย ไม่เมียนมอปกาดอ้อยเลยเมียนมีสิ่งกัดอ้อยเลยมี อ้อยมีโชคมีเรียบอ้อยลวเล็กกับบ้านเมื่อกี้อนาสาวก็อ้อยตรงคนเจ้าเมื่อกี้พ้อง อ้อยตรงมวยตู้เลยเด้อลวเอา
อ๋อ
คนเจ้าหมด ถวายบาลจรุลูเอาเด้อนึมเต้นมันจำเปียลูเอาเนานึมเต้นมาถวายลูเอา เนา จำงวดนี้รวยหายนางโม สาธุ ครับสวัสดีครับ
ตามมาถึงกระท่อมเลย
ครับอยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่บนกระท่อมเลยครับ <laughs> วันนี้
ครับ มาขายลอตเตอรี่ที่นี่ประจำ
ครับ
เก็บกวาดกับหลวงปู่ยังให้เลขเนาะ
ครับ
ลุงมาอยู่ขายลอตเตอรี่กับหลวงปู่นานหรือยัง
ครับตั้งแต่ปี58 59
58 59
ครับ
เป็น10 ปีแล้ว
เกื
10 กว่าปี
อบจะ 10 ปีแล้วครับเหลืออีกปี
แม่นบ่
ครับ8 9อันนี้7เนาะ6 7
อยู่กับหลวงปู่สวงศรัทธาหลวงปู่เยอะไหมครับ
ครับศรัทธามากเลยครับหลวงปู่อยู่ได้เพราะหลวงปู่เลย
อยู่ได้เพราะหลวงปู่นะ
<laughs> ครับบารมีหลวงปู่เหมือนเราทุกข์เหมือนเรามีที่พึ่งทางใจคิด เหมือน ไม่สบายใจแบบไหนเหมือนมีทุกข์มียากอะไรก็มาไหว้หลวงปู่เหมือนกับโล่งเหมือนกับมี
มันก็ยกออกจากอก
ครับเหมือนหลวงปู่ดลบันดาลให้แก้ปัญหาตลอดปลอดภัยไปได้ อย่างอุบัติเหตุอย่างนี้ไป รถ ล้ม2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง รอดมาได้ก็เพราะบารมีหลวงปู่นี่แหละ
แต่ก็ไม่เป็นไร อ๋อ งั้นไปแล้วใช่ไหม
ครับอย่างนั้นไปแล้วถ้าไม่มีหลวงปู่ มีวันหนึ่งไอ้
อ๋อ
ขับรถยนต์ไปอย่างแรงเลยค่ำๆเนี่ยตรงบ้านชำเบงวัววิ่งตัดหน้านะ วิ่งมาอย่างแรงเลยเบรกอย่างแรงเลย ไปกัน 3 คนเกือบตายแต่ดีนะวัวมันมาหยุดตรงหน้ารถพอดีเลย
อืม
โอ้เป็นบารมีหลวงปู่จริงๆเลยมันกอด <laughs> กอดหลวงปู่นี่ที่ห้อยคอไว้ในกอด <laughs> จัดหลวงปู่ยังสั่นอย่างนี้เอง
ไปไหนก็มี
<laughs> ครับ
เรียนหลวงปู่ตลอด
ครับไปถ้าลืมหลวงปู่เนี่ยวันนั้นจะขายหวยไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ เอาหลวงปู่ไปด้วย
อ๋อมันความรู้สึกว่าขาดอะไรไปยัง
เหมือนขาดเลยเพราะว่า เราศรัทธาหลวงปู่มาก เราจะขาดไม่ได้มันจะไปแล้วได้10 กิโล20 กิโลก็ต้องกลับไปเอานะ <laughs> กลับไปเอาหลวงปู่
ถ้าลืมนะ
ถ้าลืมนะวันไหนลืมหลวงปู่
จำไม่ยอ
วันนั้นกระวนกระวายเลยนะจะกลับบ้านอย่างเร็วเลย ถ้ามันมาไกลแล้วมันกลับไม่ได้
อันนี้คือศรัทธาหลวงปู่หลวง
ศรัทธาหลวงปู่จริงๆ
เขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่าเฉพาะคนเนาะแล้วแต่ใครนะครับ
ถ้าเป็นคน
คือยัง
แต่เราพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราอันนี้นะเราศรัทธาหลวงปู่จริงๆ ที่เราอยู่สองคนสามคนพิทักษ์อย่างนี้เราก็โอ้ยนั่งไปหลวงปู่เอ้ยต้องเรียกหลวงปู่
ครับอย่างทิ ศพันธ์ก็เหมือนกันศรัทธาหลวงปู่ก็คือเราแบบไม่ได้
ครับ
เอาหลวงปู่มาแสดงว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์อย่างงู้นคือมันรู้ได้เฉพาะตน
ไม่ได้ศักดิ์ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ให้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าหลวงปู่จะช่วยแบบศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์คือเราศรัทธาด้วยใจคือเราศรัทธาแล้วเราสบายใจ
ครับ
เราแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างนี้ก็เหมือนหลวงปู่ช่วยเราแล้ว อย่างเราจะทำมาหากินแล้วหลวงปู่เอ้ยให้ช่วยลูกเลยเด้อไปขายหวยขายอะไรให้ขายได้ให้เหลือก็ถูกบ้าง อย่างนี้มันก็
ที่เหลื
เหมือนหลวงปู่ช่วย
อก็ถูกจริงๆด้วย
บางทีเหลือก็ถูกนะ
ครับ
ไอตอน88ก็ถูกนะไอตอนออก99นี่ก็ถูก
เหลือเลขไม่ค่อยสวยแต่ถูก
แต่ถูกเหมือนหลวงปู่ช่วยเราอย่างนี้นะ
ครับอ่ะที่ไปที่มาเลข
เรา
งวดที่แล้วไม่ได้ตามเนาะก็เลยไม่ได้ตาม
งวดที่แล้วไม่ฝันต่อเนื่องไม่มันไม่ได้ฝันวันสุดท้ายมันไม่ฝันเลยฝันตั้งแต่ต่องวดนะมันฝันเห็นไก่แล้วไก่ มันก็เลยไม่อยากพูดมันไกลเกินนะผมก็เลยติดใจผมว่าผมจะซื้อ90กับ93พอหวยออกจริงๆดันไปซื้อแต่93ไม่ซื้อ90โอ้โห
ไกล ครับแล้วงวดนี้เป็นไงบางฝันยัง
ครับงวดนี้ฝันครับฝันเห็นไก่ตัวเดิมนะไก่ตัว
ฝัน
ง่ายๆว่าไก่ก็9 903บ่ผมจะว่าไก่930ผมจะตีเอาอย่างนี้เลยครับ
อ่ะ งั้นก็ตียาก็ลุง
ตีแบบง่ายๆเลย
ตีแบบง่าย FC ช่วยตีลุงหมายดีเด้อนะครับลุงหมายก็ตีตามภาษาลุงหมายนะครับ
ครับ
เขียนฝั่งนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ FC อาจจะตีไก่ตาย3ตัว
อ้าว
ตีง่ายๆเลยครับ โอ้903นะ
เอา03มันเนาะ
ครับอ่ะ
ให้กลับเอาเองเด้อ 90เอาไหม
ให้ก็ตีเอาปะนี่ลุงหมายเอาให้ก็ตีเอา
เอา ให้แยกตัวเอา
แยกเอาก็ประมาณนี้นะครับเอาลุงหมายถือหน่อยนี่ครับไม่มี
ให้ประมาณนี้แหละ
ให้ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าเลขไม่เยอะครับเลขไม่เยอะ
เลขไม่เยอะตัวเดียวนะครับ ไก่9ตาย0 3ตัวก็903ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะครับ
นะครับไม่ต้องคิดเยอะถ้าคิดเยอะแล้วมันจะตียาก
มันจะซื้อแล้วมันกังวลใจซื้อแล้วมันจะ ทำให้เราไม่ถูกเยอะว่างั้น
ครับอ่ะ
ถ้า ถูกก็ถ้าเข้าก็ถูกเต็มๆเลย
แคปหน้าจอไว้ดูอ่ะลงหมายลงก่อนก็ได้ นะครับเป็นประมาณนี้คือฝันนานหรือยังครับนี่
ฝันเมื่อ 2-3 วันนี้ครับ
เมื่อ 2-3 วันนี้เอง
ไม่ได้คิดถึงว่าจะมาเจอขุมทรัพย์เลยวันนี้นะไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
ครับก็รู้ว่าลุงหมายฝันนะครับโค้งสุดท้ายนะครับก็ตามให้ FC ตลอดใครที่ดูลุงหมายอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องเอาไว้นะครับจะตามให้เรื่อยๆลุงหมายใครอยากเจอลุงหมายก็มาเจอที่นี่นะครับที่กระท่อมละสังขารอยู่ที่นี่
ที่กระท่อม
10 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ขุมทรัพย์พญานาคมาทิศพันธ์มาก็จะเห็นลุงหมายอยู่ตลอดนะครับ ก็มาแล้วก็ฝากช่วยอุดหนุนด้วยนะครับลอตเตอรี่ถ้าเหลือก็ ช่วยนะครับเพื่อหลวงปู่ ให้โชครางวัลที่1จำได้ว่าแพงลุงหมาย
เคยมีรางวัลที่หนึ่ง
12 ล้านใช่ไหมตอนนั้น
ครับ12 ล้าน
จำได้เลยนะครับ เลขนี้แหละใช่ไหม12 ล้าน ตอนนั้น 9ตัวนี้ใช่ไหมนี่
03 ครับ
แพงนี้แหละ แต่ทิศพันธ์
มันยัง
906
นึกถึงเนาะ
นึกถึงนี้นี่12 ล้านเลขนี้นะครับ FC นะครับที่เขาถูก12
ที่
ล้านนะครับเลขนี้เลยนะนี่ ยังจำได้อยู่ แต่ทิศพันธ์ซื้อก่อนมัน
ยังนึกถึงเนาะผมนึกไม่ออก
ทะเบียนรถทิศพันธ์มัน906ทิศพันธ์ได้906แต่เขาซื้อ903แต่ว่า
ไม่แน่นะงวดนี้ <laughs> เลขนี้มันเคยเป็นมงคลในแผงนี้แล้ว
ทิศพันธ์ตอนนั้นผิดตัวเดียวแหละ903กับ906นะ ถ้ามาชอบ903วันนี้ได้ทิศพันธ์แล้ว12 ล้าน <laughs> เสียดายนะครับ
เสียดาย
แพงลุงหมายนะครับนี่12 ล้านคนที่ถูก12 ล้าน
ในงวดนี้มาอีกแล้ว
แล้วเลขก็น่าจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะที่เขาเห็นนะอยู่ตรงหน้าป้ายนะ
ครับ
เป็นดวงดีนะ FC น่าจะเป็นดวงดีนะครับที่มาคุยกันกับลุงไม้แล้วก็ ลุงไม้ชอบตัวนี้ด้วยฝันเห็นไก่ แล้วก็ตรงกับเลขที่12 ล้านวนเข้ามาอีก นะครับเป็นเลขที่วนมาครบรอบ12 ล้านใครจะได้12 ล้านบ้างวันนี้เนาะ ชอบไหมลุงไม้ชอบมาก
ชอบมากเลยครับเลขงวดนี้
03ชอบมากเลย
ครับชอบมาก2 ตัว 03เลยครับ
ตัวเดียวเลย
ครับ
แต่90มันคงจะไม่ออกซ้ำหรือมั้งเนาะ
ครับ
ถ้าออกอีกก็
แต่ 03เน้น03 30 03นี่นะครับ
ก็เป็นแนวทางของลุงหมายนะครับ FC นะครับเป็น
เลขไม่เยอะทั้งนั้นเลขตัวเดียว
เลขไม่เยอะนะครับ ลุงหมายไม่ใช่อาจารย์แต่ว่าลุงหมายเป็นสายเรียกหลวงปู่สวง
ครับ คือฝันได้ก็บอกไป
ถ้าไม่ฝันก็บอกว่าไม่ฝัน
ครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
ครับ
ถ้างวดไหนจะฝันมันก็มาเหมือนกับมีอะไรไปดึงไม่บอกเหมือนเราอยู่กับหลวงปู่เหมือนไอ้ตอนออก81เนี่ยเหมือนกวาดกวาดไปยังเห็นเลข81เลยนี่อยู่ใต้กระท่อมหลวงปู่นี่
แค่กวาดเห็นเลขเลย
เห็น 81ไอ้ตอนถูกทั้งล่างทั้งบนตอนนั้นน่ะ
ครับ
พอฝันปุ๊บฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวตอนนั้นน่ะฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว9รัชกาลที่9ออก90จริงเลย9ถูกทั้งล่างทั้งบนเลย <laughs> ถูกลอตเตอรี่5ใบเนี่ยตอนงวดนั้นน่ะ ถูกทั้งล่างทั้งบน81ก็กวาดนี่เลข81อยู่ตรงนี้ตอนงวดนั้นน่ะ ตอนงวดที่มันถูกข้างล่างข้างบน
ครับลุงหมายก็ถูกบ่อยนะครับเลขหลวงปู่นะครับ
ถูก3งวดติดกันแต่ว่างวดเมื่อกี้ไม่เข้าครับงวดนี้มันไม่เข้า
ที่ผ่านมาหลุด
ครับมันไม่เข้า ผมชอบ90ด้วยเลยแต่ว่าผมไปดันไปซื้อ93
มาออกงวดนี้ละมั้งครับนี่ที่ฝันนี่แหละครับ3ตัวตาย3 ตัว
ครับ มันน่าจะเข้านะงวดนี้เพราะว่าฝันทีเดียวเลย
ฝันทีเดียวเอามีแค่นี้แคปหน้าจอตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ต้องแคปแล้ว
ครับ
มองเห็นชัด <laughs> จะบาเช่นชัดมากๆครับ
ชัดมาก
ก็ขอบคุณลุงหมายมากลุงหมายมีอะไรจะฝาก FC ไหม
ครับก็ขอขอบคุณ FC ทางของขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามลุงหมายแล้วก็ติดตามขุมทรัพย์พญานาค ก็เป็นกำลังใจให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ ช่วยติดตามผมถ้างวดไหนมันถูกมันเข้ามันก็คง จะหามาฝาก ท่านผู้ชมเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะ
ถ้างวดไหนมันไม่เด็ดไม่นี้ก็ไม่กล้าจะออกหรอกไม่กล้า จะมาพูดให้เพราะว่า งวดนี้ก็คิดว่ามันจะมาแน่ๆเลยเพราะว่างวดนี้ก็เลยมาเอามาฝากให้ทางขุมทรัพย์นำไปให้พี่น้อง ได้ติดตามและได้พิจารณาดูว่าถ้า มันถูกใจก็ลองใส่ดู
ครับถ้าถูกใจก็ลองใส่ดู
ครับ
ถ้าไม่ถูกใจก็
ครับก็
ไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าถูกมาเสียดายก็ไม่ว่ากัน
ไม่เอาไม่เป็นไร ครับผม
ครับขอบคุณลุงไม้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงไม้มากครับผมก็เป็นแนวทาง FC ทุกคนทุกท่านสาธุสาธุอารัมลากันไปเนอะเองรวย
การยกบ้านจึงมาถวายลูกเอาเตือนบันโยม
สาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม